วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เมื่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเวียนมาถึงแต่ละครั้ง เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนน้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ด้วยการมีส่วนร่วมกิจกรรม ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม บำเพ็ญบุญกุศล เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และได้ศึกษาหลักธรรมคำสอน แล้วนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติตนให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี
ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เนื่องในโอกาสวันนี้ก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่งของเรา ชาวไทยผู้นับถือพระพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาก็มีเหตุการณ์สำคัญ3ประการเกิดขึ้นในวันนี้ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการประสูติตรัสรู้และทรง เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันขึ้น15ค่ำเดือน6เหตุการณ์สำคัญนี้ ทำให้เราชาวพุทธได้มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นในโลก และหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่เราชาวพุทธทุกคนควรนำมาประพฤติปฏิบัติในวันวิสาขบูชา ก็คือหลักของไตรลักษณะ3ประการ ก็คืออนิจจังทุกขังและอนัตตา และหลักสำคัญที่เปรียบเทียบในวันวิสาขบูชาในเหตุการณ์ทั้ง3ประการนี้ได้แก่การประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน การประสูตินั้นหลักธรรมที่เรานำมาใช้นำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ หลักที่หนึ่งก็คือความกตัญญู ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรง ตรัสรู้แล้ว ก็ทรงเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดา ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก จนให้พระมารดานั้นทรงบรรลุพระอรหันต์นี่เป็นความกตัญญู แม้พระนางสิริมหามายาจะประสูติพระองค์ได้7วันแล้วก็ สวรรคต แต่พระพุทธองค์ก็ยังทรงนึกถึง พระคุณของพระราชมารดาที่ทรงทำให้พระองค์ได้ประสูติขึ้นมา ฉะนั้นเราชาวปวงชนชาวไทยก็ต้องมีความกตัญญูต่อบิดามารดา ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด แม้แต่ตัวของพระราชบิดาพระเจ้าสุโธทนะ แม้พระองค์ทรงประชวรหนักใกล้จะสวรรคต ใกล้จะสวรรคต สมเด็จพระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จไปโปรด พระเจ้าสุโธทนะในพระบรมมหาราชวัง จนพระองค์บรรลุอรหันต์และก็เสด็จดับขันธ์นิพพานในวันนั้นเอง นั่นคือหลักธรรมข้อที่หนึ่งก็คือความกตัญญู ขอให้พุทธศาสนิกชนทุกคนจงนำหลักธรรมนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นหลักธรรมที่สำคัญ เป็นหลักธรรมที่ดียิ่ง หลักธรรมข้อที่สองที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คืออริยสัจสี่ ก็คือหลักธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสรู้นั่นเอง ได้แก่หลักธรรมสี่ข้อ ได้แก่ ทุกข์ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ สภาวะที่เราทนไม่ได้ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าใครก็คือมีทุกข์ ข้อที่สอง สมุทัย ต้นเหตุของความทุกข์ก็คือกิเลสตัณหา ก็คือตัวต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเอง ข้อที่สาม นิโรธ จุดหมายที่เราจะดับทุกข์ได้ ก็คือนิพพาน ก็คือเราต้องวางเป้าหมายว่าเราจะแก้ไขนี้ยังไง และข้อที่สี่ก็คือมรรค แนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ อันนี้ก็คือเราลงมือแก้ไข ถ้าเรานำหลักธรรมนี้ไปใช้ได้ ชีวิตเราก็จะมีความสุข จนมาถึงหลักธรรมในข้อที่สาม หลักธรรมข้อนี้ ซึ่งจะเข้ากับยุคนี้เลย ยุคโควิด ก็คือความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า อัปปมาเทนะ สัมมาเทถะ พวกเธอจงยังประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ส่วนรวมให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ห้ามประมาทในชีวิต ก็คือประมาทก็คือหนทางแห่งความตาย และยิ่งในฝ่าวิกฤต วิกฤตของเราในช่วงนี้ก็คือวิกฤตโควิด แค่เรามีความประมาท เราไม่รู้จักป้องกันตามที่รัฐบาลได้มีนโยบาย มีแบบ มีแผนให้เราประพฤติปฏิบัติ เช่น เว้นระยะห่างในการอยู่ร่วมกัน การสวมแมสหน้ากากอนามัย ถ้าเราไม่ใช้ตรงนั้น เหมือนกับเรามีความประมาท เราก็จะถึงแก่เหตุความหายนะได้ ฉะนั้นหลักธรรมทางพุทธศาสนาทั้งสามข้อในวันวิสาขบูชานี้ ก็ขอให้พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านจงร่วมกันประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูกตเวที ไม่ว่าจะเป็นหลักของอริยสัจสี่ หรือไม่ว่าจะเป็นความประมาท ถ้าพวกเราชาวพุทธทุกคนประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้ ทุกคนทุกท่าน ชีวิตเราก็จะมีความสุข สุดท้ายนี้เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านจงมีพลังอำนาจแคล้วคลาดปลอดภัย และร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกัน ขอเจริญพรและให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนถ้วนหน้าเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชน หยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติ ฟังธรรมะออนไลน์ ลดละเลิกอบายมุข ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ถวายเป็นพุทธบูชา 6 พฤษภาคม 2563 วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก